โทรจากไหนนะ ไม่ค่อยได้ยินครับ
โทรมาจากธนาคารกรุงไทยครับ เค ที ซี สำนักงานใหญ่ครับ ถนนสุขุมวิทแขวงคลองเตยครับเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ ครับ ว่าไงนะครับ ได้ยินแล้ว
คือว่าผมทางสาขาใหญ่ผมติดต่อให้โทรมาแจ้งว่าในสอบถามว่ายอดค้างชำระบัตรของคุณเนี่ย
ยอดค้างชำระ
บัตรเครดิตครับตอนนี้ครับค้างชำระนานเป็นสามเดือนครับ
ค้างเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
ค้างค้างเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท เอ้า มันเป็นยอดอะไรบ้างครับ
แล้วคุณได้ทำการเปิดบัตรกับทางเราไว้ไหมครับ
เปิดครับเปิดมันมีหลายบัตรครับ มีผมทำไว้เป็นสิบกว่าบัตรเลยครับ
บัตรอะไรบ้างครับ
บัตรวีซ่าบัตรเครดิตหลายอย่างครับ มันเป็นบัตรบัตรตัวไหนล่ะครับ บัตรรหัสตัวไหน เลขที่เท่าไหร่ครับ
บัตรเครดิตนะครับ
ครับ เลขที่เท่าไหร่ครับ
เคที ซี Visa Platinum
แพลทินัมเป็นแพลทินัมเงินหรือแพลทินัมทองครับ
เงินครับรูดบัตรซื้ออะไรได้ครับ
อืม ตัวเงินผมก็มีอยู่สี่บัตรครับ ไม่ทราบว่าเลขเลขไหนครับ แจ้งเลขผมหน่อย
อะไรนะครับ
แจ้งเลขผมหน่อยครับ เลขเลขไหน รหัสไหนเลขไหนครับ
อ๋อครับ
ผมมีหลายบัตรครับว่าไง มันตัวไหนกันเนี่ย จะได้เช็คถูก ตัวไหนครับ